เราโตมากับฟิล์มยุคฟิล์มมันเป็นงานศิลปะที่ทำแล้วมีความสุขมันเป็นคำว่าประณีตศิลป์มันเป็นประณีตไงมันบรรจงค่อยๆทำค่อยๆตั้งใจทำสิ่งหนึ่งที่อยู่ในวิญญาณในจิตใจที่คิดเสมอว่าเราต้องทำหน้าที่ให้คนเห็นว่าภาพถ่ายเป็นศิลปะแขนงหนึ่ง สมมติว่าวันนั้นผมไม่มีแขนเลยแขนขาดตัดโดนตัดทั้งสองข้าง ผมว่าวันนี้ผมก็ต้องต้องใช้แถวๆนี้กดชัตเตอร์บนหน้าเนี่ยไม่ลิ้นก็คางก็จมูก ก็คงถ่ายรูปอยู่ ผมเป็นเด็กที่ชอบวิชาศิลปะมากที่สุดตั้งแต่เรียนมาตั้งแต่ประถมแบบเล็กๆเด็กๆชอบเขียนรูปชอบวาดวาดรูปพอมาเรียนมัธยมได้รับกล้องถ่ายรูปตัวแรกเป็นกล้อง compact ที่มีขายตามร้านของชำทั่วไปเขาเรียกว่ากล้องขุนแผนกดอย่างเดียวไม่ต้องรู้เลยเลยพอหลังจากนั้นมาเราก็รู้สึกเอ้ยสนุกเว้ยมันเว้ยชอบถ่ายรูปเว้ยชอบหาองค์ประกอบนู่นนี่นั่นแล้วก็ถ่ายไปเรื่อยเราค้นพบตัวเองแต่มัธยมต้นว่าเราจะเป็นช่างภาพแต่เราจะมาสร้างพื้นฐานตอกเสาเข็มให้มันมั่นคงผมเลยมาเลือก เข้าที่วิทยาลัยช่างศิลป์พอผมจบจากช่างศิลป์ผมก็รู้ตัวแล้วว่าผมจะต้องเอาดีทางการเป็นช่างภาพให้ได้ผมก็เลยเอนทรานเป้าหมายคือนิเทศศิลป์คณะมัณฑนศิลป์ก็เรียน photo อยู่แค่ปีเดียว แต่ผมว่าผมบอกเราเรื่องเทคนิคไม่เรื่องสำคัญผมเรียนรู้ด้วยตัวเองได้นะยกเว้นห้องมืดถ้าเราไม่มีห้องมืดเราเรียนไม่ได้โชคร้ายที่เข้ามาปีแรกที่เด็กทุบห้องมืดทิ้งอดเรียนห้องมืดทำยังไงล่ะผมไปลงซัมเมอร์เทคนิคกรุงเทพเขาสอนบุคคลภายนอกเรียนห้องมืดกับอาจารย์ภูลเกตจำรัดก็ไปเรียนกลับมาเออเราก็มีความรู้เรื่องห้องมืดเยอะละแต่มันก็มันก็อั้นอีกครับแล้วกูไม่มีห้องมืดให้ใช้เว้ย กูจะไปเรียนที่ไหนต่อกูจะไปอัดรูปที่ไหนวะเรียนต่อต่างประเทศ only ผมต้องไปเรียน photo ห้องมืดที่ประเทศอังกฤษผมเลือกเรียนห้องมืดอย่างเดียวหนึ่งปีเลย ก็ในภาพจะเห็นฝาผนังห้องนอนที่ผมเช่าอยู่จะเป็นรูปเพื่อนๆที่เราคิดถึงสมัยนั้นเราอยู่นู่นเราก็อยู่คนเดียวใช่ไหมเราก็คิดถึงเพื่อนๆที่ผูกพันในสมัยเรียนศิลปะศิลปากรคิดถึงพ่อแม่เราก็จะเอารูปเหล่านี้มาแปะข้างฝาห้องนอน การเรียนรู้สมัยนั้นคือผมจะมี book เล่มหนึ่ง ผมจะจดภาพที่หนึ่ง shutter speed หนึ่งร้อยยี่สิบห้าหน้ากล้อง สองจุดแปด ภาพที่สอง หกสิบ จดแล้วเวลาล้างฟิล์มก็มาดู เฮ้ย แม่งพลาดว่ะโอ over ไปหน่อย under ไปหน่อยนี่คือการเรียนรู้ผมก็ลองผิดลองถูกเป็นการเรียนรู้ซึ่งต้องทำทุกคนนะต้องทำ ผมเป็นคนชอบนั่งนักมองหน้าคนมองดูแสงเงา มองดูจมูกตาปากเป็นคนที่ชอบเรียนรู้เรื่องเรื่องคนน่ะเป็นช่างภาพครั้งแรกปั๊บก็รับ job แฟชั่นเลยตอนถ่ายแฟชั่นแรกๆนะ ผมไม่ได้ถ่ายช่างภาพนายแบบนางแบบมืออาชีพนะผมถ่ายคนเก๋คนแปลกเอามาจับแต่งตัวเป็นแฟชั่นผมจะไปหาตามร้านเหล้าตามถนนหนทางที่แบบโอ้โหคนนี้แม่งเท่ว่ะแม่งสูงปี๊ดคอยาวชิบหายหน้าถ่ายรูปชิบหายอย่างเช่นรูปเนี่ยเท่ไหมโคตรเท่เลยผมเจอแกที่เพชรบุรีพอดีเพื่อนผมที่ไปด้วยรู้จักเรียกแกมาถึงถ่ายรูปถ่ายรูปรูปนี่คือความสุขของเราอะคือมันเป็นสิ่งที่เรารักเราโตมากับฟิล์มยุคฟิล์ม ผมว่ามันแล้วแต่คนคิดนะอย่างผมคิดว่ามีเสน่ห์กว่าเพราะผมรักมันมากกว่าและฟิล์มผมสามารถควบคุมกระบวนการได้ทุกอย่างด้วยตัวเองผมถ่ายมาผมมาเอามาล้างล้างเสร็จผมอัดเป็นรูปมันมีเสน่ห์กว่าแล้วมันเป็นงานศิลปะที่ทำแล้วมีความสุขมันเป็นคำว่าประณีตศิลป์มันเป็นประณีตไงมันบรรจงค่อยๆทำค่อยๆตั้งใจทำ ทำผิดก็ทำใหม่ทำผิดก็ทำใหม่แก้ไขจนวันหนึ่งมาเป็นครูเมื่อปีสองห้าสี่สองอะรู้สึกว่าเฮ้ยเออว่ะ ไม่เป็นอาชีพที่ดีนะผมโตมากับห้องมืดผมอยู่กับห้องมืดผมมีความสุขผมก็มีความสุขกับการสอนเราเป็นคนที่ชอบสอนโดยที่ไม่รู้ตัวเมื่อเราได้รับการถ่ายทอดจากครูบาอาจารย์มาในอดีตคนเหล่านี้มีพระคุณกับผม เขาถ่ายทอดให้ผมแล้วผมควรจะส่งต่อ ก็เลยรู้สึก ดีกับ ชีวิตครู สิ่งหนึ่งที่อยู่ในวิญญาณในจิตใจที่คิดเสมอว่าเราต้องทำหน้าที่ให้คนเห็นว่าภาพถ่ายเป็นศิลปะแขนงหนึ่งสิ่งแรกที่เราคิดก็คือเราถนัดถ่าย portrait เราชอบถ่าย portrait เราต้องเอาภาพ portrait มาสร้างเป็นลักษณะส่วนตัวของเราผมก็ทำมันนะตั้งแต่ปีเก้าเจ็ดจนถึงวันนี้ ก็คือเทคนิคนี้การซ้อนภาพ และการซ้อนภาพผมไม่ได้ซ้อนในกล้องผมซ้อนในห้องมืดงั้นกระบวนการเทคนิคนี้มันเปรียบเสมือนลายเซ็นลักษณะเฉพาะตัวของของของตัวเราเองผมมั่นใจว่าผมเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วย ทำให้คำว่าศิลปะภาพถ่าย เกิดขึ้นได้ในเมืองไทย สมมติว่าวันนั้นผมไม่มีแขนเลยแขนขาดตัดโดนตัดทั้งสองข้าง ผมว่าวันนี้ผมก็ต้องต้องใช้แถวแถวนี้กดชัตเตอร์บนหน้าเนี่ยไม่ลิ้นก็คางก็จมูกเนี่ยก็คงถ่ายรูปอยู่